แท้ๆของหนูแย้มเสร็จแล้วนะคะ สีเหลืองเป็นยังไงบ้าง
ทำไมน้ำนี่ตาได้ละ ได้ตาละ
อุ้ยตาหลุดออกมาด้วย ปลาหมึกติดกัน
YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ปุ๋ยจะชวนหนูยิ้มหนูแย้มมาทำปลาหมึก จากเส้นสปาเกตตี้นะคะแม่ปุ๋ยตั้งชื่อว่าปลาหมึกเรนโบว์นะคะ แม่ปุ๋ยก็เลยชวนเอามาทำกิจกรรมอันอื่นๆบ้างโอ้หนูยิ้มกำลังยกสีแดงมาเลย นี่ สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง ของหนูแย้มก็มีโอ้แยกเป็นกระจุกกระจุกตรงนี้เลย มันเยอะมากในถังตรงนี้นะคะ มันปนกันอยู่ค่ะ อันดับต่อไปให้หนูยิ้มกับหนูแย้มนะคะ หยิบเส้นสปาเกตตี้สีต่างๆ มาใส่ในกล่องทำน้ำแข็งในช่องฟรีซอะค่ะ
แล้วก็พาดไปพาดมา
ใช่พาดไปพาดมาเลย นี่สีเหลือง ของหนูยิ้ม นี่สีเขียวหรือสีฟ้าคะหนูยิ้มขา
เขียว
สีเขียวค่ะ หยิบสีแดงค่ะ โอ้เริ่มสวยแล้วนะคะ เริ่มสวยแล้วค่ะ ของหนูยิ้มเริ่มมีสีสันต่างๆละ ของหนูแย้มมีสีเหลืองแล้วนะคะ ต่อไปจะใช้สีแดงค่ะ โอ้มีสีม่วงด้วยเหรอคะ สีม่วงเกิดจากสีอะไรกับสีอะไรผสมกันคะ
สีแดงกับสีฟ้า
ใช่ค่ะสีแดงกับฟ้า
มันมัดเลยค่ะ
โอ้ยมัดขอดกันเลยเหรอ โอ้สุดยอดเลยค่ะ โอ้ของหนูยิ้มมีสีส้มด้วยเหรอคะ สีส้มเกิดจากสีอะไรกับสีอะไรนะ
สีเหลืองกับสีแดง
ถูกต้องค่ะ สีเหลืองกับสีแดงค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูยิ้มกับหนูแย้มเสร็จแล้วนะคะ มาดูของหนูแย้มก่อนเลยค่ะ
แป๊บนึง
ว่ามีแค่ไหน อ้าวมีการเติมเพิ่มด้วยนะคะ ส่วนของหนูยิ้มจะเบาบางมาก ไม่ค่อยเยอะเหมือนของหนูแย้มนะคะ อันดับต่อไปนะคะ ให้หนูยิ้มหนูแย้ม เทน้ำเปล่าค่ะ ใส่ลงไป ไม่ต้องเต็มก็ได้นะคะ เอาพอแบบมันอยู่ในช่องของมันของใครของมันนะคะหนูแย้มใส่ลงไปละ เป็นน้ำเปล่าเฉยๆเลยค่ะ ไม่ต้องผสมอะไรนะคะ เสร็จละใส่น้ำพอใจละ ต่อไปก็เอาลูกตาค่ะ วางบน ช่องน้ำแข็งเลย ของหนู
สีชมพู
สีชมพูนี่
สีเขียวหนึ่ง
สีเขียวใส่ตรงนั้นเหรอคะ ได้เลยค่ะ โอ้นี่ตาโตเลยค่ะ
แล้วก็ตานี้หนึ่ง
โอ้ค่ะ
แล้วก็ตา
ตาชมพู
เฮ้ยเติมน้ำเพิ่มอีกหน่อยนึง
เห็นไหมคะ สีผสมอาหารที่มันเกาะติดกับเส้น เริ่มละลายลงไปในน้ำแล้ว น้ำแต่ละช่องก็จะเป็นสีต่างๆแล้ว
ตาไม่พอ
ตาไม่พอ ตาหรือเท่าที่มีใช้เท่าที่มีนะคะ ของหนูยิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่สีเหลือง
เป็นแบบนี้ค่ะ โอ้โห แท้ๆของหนูแย้มเสร็จแล้วนะคะ ปลาหมึกเรนโบว์ส่วนนี้ของหนูยิ้มค่ะ อันดับต่อไปหนูยิ้มกับหนูแย้มช่วยกันยกไปแช่ในช่องฟรีซค่ะ เป็นปลาหมึกแช่แข็งเลยนะ <laughs> ได้หรือเปล่าคะแม่ปุ๋ยช่วยนะ ต้องค่อยๆค่ะ ของหนูยิ้มอยู่ฝั่งนี้นะคะ ของหนูแย้มมาค่ะ ต้องค่อย นะคะ
โอ้ไอศครีมเคลือบช็อกโกแลต
นี่ให้มันแข็งตัวนะคะแล้วเราก็จะมาดูกันนะคะ
มันเหลือหนึ่งก้อนอ่ะ
ไอศครีมเหลือหนึ่งก้อนทำยังไงดีเดี๋ยวแม่ปุ๋ยแบ่งครึ่งให้นะคะโอเคค่ะตัวเองแช่อะไรไว้ในตู้เย็นช่องฟรีซ
ปลาหมึกอันนั้น เส้นสปาเกตตี้
แช่อะไรไว้
เส้นสปาเกตตี้ปลาหมึก
เอาเปิดดูเป็นยังไงบ้าง แช่แล้วโอ้โหแข็งไหมคะ แข็งมากเลยนี่ของใครคะ โอ้ดูตาเต็มไปหมดเลยนี่ค่ะของหนูแย้มอุ้ยปลาหมึกมีหลายตาเลยด้วยค่ะ ของหนูยิ้มล่ะคะ นี่ค่ะของหนูยิ้มปลาหมึกมีหลายตาเลย อุ้ยตาแต่ละตา มีตาสีชมพูสีเขียวด้วยแล้วก็ดูสิมีหนวดของมันโผล่ออกมาเฮ้ย
ไม่มีตาเหลือก
แล้วดูของหนูแย้มนะคะอะไรคะลูก
แม่หมู
อะไรอ่ะ
ดูสิคะน้ำวันนี้มันต่างระดับกันค่ะ
โอ้ย
ทำไมมันต่างระดับกันนะคะเส้นสปาเกตตี้มันกันอยู่หรือเปล่าคะ
นั่นแหละ อ่ะเรามาแกะกันดูดีกว่าค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เด็กๆแกะเลยแกะเป็นหรือเปล่านะแกะยังไงนะ อุ้ยหนูแย้มออกมาหนึ่งเฮ้ยตามมาหนึ่งอันแล้ว
อุ๊ยสีเหลืองขาด
อุ้ยปลาหมึกออกมาเรื่อยๆเลย
เส้นมันยากอะมันจะขาดอะ
เฮ้ยทำยังไงดีอ่ะนี่ไงออกมาแล้ว
ยังต้องแกะอันนี้ด้วย
พร้อมๆกันเลยเหรอคะ
ไม่อันนี้มันไม่ได้เชื่อมต่อกันถ้ายังแกะอันนี้อันนี้ยังก็ต้องแกะด้วย
เฮ้ยหนูแย้มดัน นี่ของหนูยิ้ม ไม่ออกโอ้โหหนึ่งอันสองอัน เฮ้ยปลาหมึกตรงนี้โอ้ยติดไหมติดไหมสองอันนี้ติดไหมคะ ปลาหมึกติดกัน ดูนี่ติดกันมีหนวดติดกันเลยเย้ย
อันนี้สีเขียวกับสีแดงสีเขียวกับสีแดงได้สีแบบนี้ค่ะ
ออกหมดแล้วนะคะ ออกหมดแล้ว อ๋อจะเป็นแบบนี้เหรอคะดูของหนูยิ้ม
ทุกสีแต่สีเหลืองเยอะไปนิดนึง
แต่ตาตัวหนึ่ง
ตาหลุดตาหลุดค่ะ
อันนี้รวมทุกสีแต่ยังใส่สีเหลืองเยอะไปหน่อย
อ๋อเหรอคะ
ก็เลยออกเหลืองๆอ่ะเฮ้ยที่จริงเล่นสไลด์ปลาหมึกก็ได้นี่คะ
โอ้โห เฮ้ยเล่นยังไงล่ะคะเล่นสไลด์ปลาหมึกโอ้ย
จะมีโกอยู่
พวงกุญแจ
โอ้โหเป็นพวงกุญแจค่ะโอ้ยปลาหมึกสีเขียวโอ้ยนี่ปลาหมึกสีเหลืองค่ะ
แต่ว่าแม่หมิวไม่ได้ทำ เป็นตะกร้าค่ะ
เป็นตะกร้าถือค่ะ แล้วใครอยากเจออะไรอีกคะโอ้ยนี่ปลาหมึกสองสีนะคะ
ปลาหมึกสีส้ม สีส้ม
โอ้ยนี่ปลาหมึกแฝดสามค่ะดูสิคะ
นี่ค่ะติดไปด้วยกัน
เป็น ติดไปด้วยกันเลยแฝดสาม
อันนี้ยังใส่เส้นสองอันนี้คู่กันเยอะมันเลยติดกัน
มาเลยติดกัน
อันนี้ติดกันแค่เส้นเดียว
อุ้ยปลาหมึกสีแดงสวยนะ
ปลาหมึกสีใส
เซ็กซี่สวยมากเลยค่ะดูสิ
ปลาหมึกสีใส สีเหลืองสีรวม
คะ สีเหลือง
สีฟ้าสี
แม่ปุ๋ยอยากจะแยกเป็นชิ้นๆแล้วเอาตาม
เหลืองสีเขียวออกอ่ะ
เออได้ค่ะอยากทำอะไรอยากเล่นอะไร
แยกเป็นชิ้นๆยังไงอ่ะ
แกะตาออกเหรอคะโอ้หนูแย้ม
อันนี้มันด้วย
อุ้ยมันกลายเป็นสีเลยอะ ให้เราวาดได้เลยนะ
เฮ้ยแม่ไปทำสีคล้ายๆเรนโบว์เลยนะคะ
ใช่ใช่ แล้วเราถ้าเราเอาถังน้ำมาแล้วเราเอาเนี้ยลงไปละลายเราจะเป็นยังไงนะอยากลองดูไหม ไปเอาน้ำใส่ถังแล้ว
ยังต้องการละลายตามันออกค่ะ
อ๋อเหรอคะ นี่ออกแล้ว
เพราะว่าอันนี้มันติด
โอ้อันนี้สวยนะแม่ปุ๋ยชอบนะเพราะมันรวมสีค่ะ
ไปในน้ำแข็ง เนี่ยมันติดเข้าไปในน้ำแข็ง
คะ ไหนล่ะคะ
ตา
ตาล่ะคะขอดูหน่อยค่ะลงลึกแค่ไหนอะคะขอดูหน่อย
ลึกลงไปแบบนี้
โอ้ลึกลงไปโอ้สีใสแจ๋เลย
แต่ของเพื่อนลึกกว่า โอ้โห
ขอดูหน่อย ลึกแค่ไหนโอ้ลงไปใต้น้ำแข็งเลยอะ
ทำไมเราไม่เล่นละลายน้ำแข็งล่ะใช้มืออุณหภูมิโอ้โหเย็นมือละลายน้ำแข็งไง
โอ้โหเรา ได้เลยมันก็จะละลายหรือเปล่าอะคะ
ใช่ค่ะเพราะเราต้องช่วยตาที่โดนปลาหมึกรัดอยู่
อ๋อเหรอคะเราต้องช่วย
ได้แล้ว
เว้ย ถังมาแล้วค่ะถังน้ำมาแล้ว
ดูนี่นะคะอย่าเอาตาเปียกน้ำ
ดูนี่เอาตาไปไหนคะ เฮ้ยเอาตาที่เปียกน้ำไปติดกระจกเลยเหรอ ว้าวตากลายเป็นตากระจกเลยหนูยิ้มเขาจะละลายแล้วเป็นไงบ้างเฮ้ย เราได้เส้นกลับคืนมาแล้วของหนูแย้มสีอะไรคะ สีเขียวเฮ้ยเราจะได้เส้นกลับคืนมาไหม
ยิ้มทำเหมือนเพื่อนนะดูนะเอาอันนี้จุ่มลงไปแล้วก็เปิดให้น้ำเข้ามาแล้วก็แกว่งเก่งเก่ง
<laughs> กลับไปกลับมา
แกว่งไปแกว่งมาลองดูน้ำเย็นในมือ
แล้วมันจะเป็นยังไงหรอ น้ำอุ้ยกลายเป็นน้ำเย็นเลย
จับดูสิ
ที่ในอุ้งมือใช่ไหมคะ เฮ้ยกลายเป็นน้ำเย็นจริงๆด้วยค่ะโอ้ได้สีมิ้นได้สีมิ้น น้ำแข็งละลายแล้วหนูแย้มนี่เราได้เส้นกลับคืนมาเหมือนเดิมแล้ว
ดูมันก็เล็กๆอยู่
แล้วก็เล็กๆโอ้ของหนูยิ้มหล่นเต็มเลย
แม่ปุ๋ยก้อนเล็กแค่นี้ก็ทำให้น้ำเย็นเจี๊ยบได้ลองจับดูสิคะ
เส้นหล่นเต็มเลย โอ้เย็นเย็นเย็นเย้ โอ้นี่สีฟ้า
มันจะใช้อุณหภูมิมือช่วยด้วยแกว่งน้ำเย็นเจี๊ยบในมือไปมาแล้วก็เทออก
ของหนูยิ้มไปถึงไหนแล้วของหนูยิ้มโอ้โหน้ำแข็งและจิ๋วเลยน้องๆก็สามารถไปทำเล่นได้นะคะแต่เด็กเล็กๆนะคะอย่าทำกันเองนะใช่ไหมคะเพราะว่าเด็กเล็กๆต้องมีคุณพ่อคุณแม่คอยดูแลใช่ไหมคะเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมคะสีเหลืองเป็นยังไงบ้าง
ทำไมเหรอคะ ทำไมนี่ตาได้ละได้ตาละ
อุ้ยตาหลุดตาหลุดออกมาด้วย ตาหลุดออกมาแล้วค่ะ
อุ้ยทำไมยังต้องเอาตาออกด้วยนะทำไมยังไม่แกว่งให้ตามันหลุด่ล่ะ
ใช ทำไมไม่ แกว่งแกว่งให้ตามันหลุดออกมาเอง มันลอยเลยดูดิเต็มเลยค่ะ นี่ เว้ย โอ้โหดูหนูแย้มดูเต็มมือเลย
ดูนะ ดูนะ
เต็มมือแล้ว
ลองดูนะ
ค่ะ
แล้วแม่ ต้องรีบนะคะ เพราะเดี๋ยวน้ำมันจะไหลออกไปเราต้องรีบนะคะเดี๋ยวน้ำมันจะไหลออกไป
ต้องอะไรนะคะ อ๋อต้องรีบค่ะ เย้ยเย็นเลยเย็นเลยค่ะ
ลองจับใหม่อยู่นะคะ เตรียมตัวนะคะ 1 2 3
แข่งกับเวลานะ
ว้าวเย็นค่ะเย็นค่ะหยิบ
เฮ้ยอันนี้ยังมีตาอยู่
ไหนคะเฮ้ยนี่มีตาอยู่แล้วแกว่งตาไหมตามันหลุดออกมา
อันนี้ตายังตาติดอยู่กับอันไหนไม่รู้
นี่ไงเส้นสปาเกตตี้ที่กลับคืนมาเหมือนเดิม
ล้างก่อน
แข่งกับเวลาเพื่อไม่ให้เส้นมันไหนมันตกพื้น
แล้ว อ๋อเหรอคะ
ต้องค่อยๆใช้ดู
โอ้นี่ไงเส้นสปาเกตตี
น้ำมันเริ่มเย็น้ไม่ค่อยได้ผลแล้วอะ
อะไรนะคะ
น้ำมันเริ่มเย็นแล้วมันต้องรอเวลานาน
น้ำมันเริ่มเย็นเหรอคะมีตาด้วย
ใส่ลงไปเลยต้องป้องกันไม่ให้
อุ้ยหลุดออกมาเองเลยอ่ะ
เฮ้ยเส้นสปาเกตตี้หล่นแล้ว
หล่นแล้วหล่นแล้ว
ยังชอบเล่นแบบนี้มากกว่าเก่งๆแบบนี้
แกว่งแกว่งแกว่ง
น้ำมันก็จะเย็นขึ้นนะคะ
โอ้โห โอ้โหสนุกสนานมากๆเลยเนาะใครอยากลองเล่นก็ไปเล่นได้เนาะแค่ง่ายๆเนาะมีเส้นสปาเกตตี้ไม่จำเป็นต้องเป็นสปาเกตตี้ย้อมสีก็ได้นะเป็นสปาเกตตี้ที่ต้มเฉยๆที่เป็นสีของมันสีเหลืองเฉยๆค่ะแล้วก็มีตาแล้วก็มีแม่พิมพ์ น้ำแข็งแบบนี้นะคะ
อุ้ยน้ำเย็นมากเอาในมือยังอ่ะ
ก็สามารถเล่นได้แล้วนะคะ เย้ยเย้ย
ลองจับน้ำในมือยังดูสิคะ
เย้ยเย็นค่ะเย็นค่ะเย็นค่ะสนุกสนานมากๆเลยเนาะงั้นเดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนดีกว่าไหมโอเคไหมคะงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย